อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า ZX สิบ อาร์ นะครับ คันนี้ปีคศสิบแปด แท้นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ คันนี้เป็นตัวฝาแดงนะครับผม คันนี้ของแต่งชุ่มท่วมนะครับ คาร์บอนทั้งลำเลยนะครับ เกือบทุกชิ้นแทบทุกชิ้นเลยนะครับ ล้อมาเชสของ สิบ อาร์ อาร์ นะครับผมไดสีเรียบร้อยนะครับ โช้คหน้าไดสีนะครับ คาร์บอนหน้าคาร์บอนครบหมดนะครับ บังโคลนหน้า ท่อเจแปนนะครับผม สวยๆเลย ยางหน้าหลังเบิกใหม่เต็มๆนะครับ ปั๊มหลังแบมโบ้นะครับ ครบหมด ยางเต็ม คาร์บอนทุกชิ้นนะครับ ครอบธงครอบถัง กันสะบัดครบ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ไฟเลี้ยวพร้อมอุดกระจกนะครับในตัว ยางเต็มหมดนะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกันนะครับ นุ่มนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ รอๆเลยนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับ พร้อมรายละเอียด คันนี้ราคาที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ สวยมากนะครับผมฝาแดงด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ